นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้คุณแหลมออกมาวิ่งข้างนอกเลย ก็เริ่มประมาณ ใกล้ๆจะหกโมงนะครับฟ้ายังมืดอยู่ ลองดูครับ สู้ๆครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราไม่เป็นภาระของใครนะครับ ไป สู้ไป แอปหลุดไปครับ เดี๋ยวมารวมกัน ก็น่าจะประมาณสัก สามสี่ กิโลแล้วครับ ตรงนี้ก็เลย ตรงตลาดน้ำวัดมาแล้วครับ ก็ นี่คือ โรงไฟฟ้านะครับ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆพระก็ แหมบิณฑบาตนะครับ นี่คุณแหลมผ่าน ไฟฟ้า อะไรวะ ไปดูกัน ที่ จะวิ่งไปแล้วถ่ายคลิปไปก็ ไม่มี heart rate ค่าที่หัวใจนะครับ ก็อาศัยว่า ถ้าเราวิ่ง แล้วเรา พูดไปได้เนี่ย ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ผ่านไฟฟ้า อ๋อ การไฟฟ้านครหลวงบางใหญ่ครับสวัสดีครับพี่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเห็นไหมครับ หน้า ช่วงเดือนนี้นะครับปลายปีเนี่ย พระอาทิตย์จะสวย เห็นไหมครับ <laughs> ผ่านตรงปั๊มแก๊สมา เดี๋ยวเราจะมุ่งไปสู่ ตลาดเจ้าพระยาครับดอนพรมครับเป็นตลาดเช้า เช้าก็ประมาณนี้คือตลาด เจ้าพระยาบางใหญ่นะครับ ก็จะเป็นตลาดตอนเย็นๆ ของขายเยอะที่ถูกนะครับตรงนี้ ไม่แพง มาได้ประมาณสักห้ากิโลนะครับ จากถนนกาญจนาภิเษก ค่ะตอนนี้มาถนนราชพฤกษ์ นะครับ ลองดูป้าย ไปเรื่อยครับ ไปช้าๆยังหายใจได้แล้วยังพูดได้หัวใจก็น่าจะ ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบครับ โอเคครับ เมื่อกี้ถ้าต้องไปนะครับมันก็จะไป อพอเลี้ยวขวาก็จะเป็นถนนนครอินทร์อันนี้มันเป็นถนนคู่ขนานครับ เป็นถนนเล็กๆที่อยู่มาเดิมละ ตรงนี้ก็ วิ่งดีครับ อากาศดีมาก ตอนนี้ก็ถึง วัดไทยเจริญครับ หรือวัดบ้านจีน บางขุนกองบางกรวยครับ อันนี้สวยใหญ่แล้วก็ อยู่ติดริม คลองครับไม่รู้ คลองอะไรนะครับแต่สวยดี นะครับ นะครับ อ่านี่ ที่ถนนคู่ขนานนี้ครับ นั่นคือ ถนน นครอินทร์ นะครับที่จะเชื่อมกับกาญจนาภิเษก วิ่งข้างในครับเซฟกว่า แต่อุปสรรคก็จะมีหมาครับเยอะ ก็ดุดุมันหน่อยครับมันก็ไม่กัดหรอกครับเราครับ ภาพอย่างนี้เราก็ ไม่เห็น วัดที่นี่ค่อนข้าง ไกลกับชุมชน นั้น ท่านก็เลยต้อง เหนื่อย ท่านก็เลยต้องมีรถเข็นนะครับ ของเพราะว่าวัดไกลมากเห็นไหมครับวัดอยู่นู่นดูเงาตัวเองไปครับ ก็จะเห็นว่า ก็ยังเช้าอยู่นะครับ น่าจะยังไม่เจ็ดโมงนะครับ ก็จะออกถนน ถนนใหญ่นะครับ คือ ถนนนครอินทร์นะครับ ไปออกมาจากซอยละ ก็เราก็เข้าไปอ้อมมาครับนิดนึง แต่ว่าได้อากาศดีนะครับ มา สิบกิโลมาแล้วนะครับ คุณแหลมก็ต้องวิ่ง วนย้อน นะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็แสงอาทิตย์ก็ไม่ส่องตาแล้วนะครับ ประมาณสักสี่กิโลจะถึงบ้านครับ สู้ต่อไปวิ่งตามเงาตัวเองนะครับ จากทางเชื่อม ใยแมงมุม นครอินทร์นะครับนี่มาถึงถนนใหญ่ คือถนน กาญจนาภิเษก เห็นพาสมอ คือเทสโก้โลตัสนะครับรูปแบบใหม่ ซึ่งข้างในก็ มีร้านค้ามากมาย นะครับ โอเค ใกล้ถึงบ้านคุณแหลมแล้วครับอีกประมาณสักสองกิโลเส้นบางใหญ่นี้นะครับก็จะเป็นตลาดขาย ต้นไม้นะครับไม้ประดับเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย นี่คุณแหลมวิ่งช้ามากเพราะว่ามันโต้ลมครับ ลมแรงมากตรงนี้ อยู่แถวนี้นะครับ ใหญ่มากเลย เรียกว่าใหญ่สุดในประเทศเลยนะครับแถวนี้ถูกด้วย เนี่ยดินครับ ดินก็เจ็ดถุงร้อย ใครจะทำสวนทำอะไรเงี้ยมาเลยครับแถวนี้ถูกครับหมู่บ้านคุณแหลมแล้วนะครับ โอ้ย ไกลมาก นี่แบบ ไม่เหนื่อยนะครับแต่ว่ามันเมื่อยมากๆขาเถอเก่งหมดเลย นะครับ รวมๆแล้วน่าน่าจะสิบสี่กิโลได้นะครับ โอ้ยสุดยอด ก็ทำได้ครับ โอ้ย ถึงแล้วครับ บาน โอ้เหนื่อยมาก แต่ยังก็โอเคอยู่นะครับ จริงมันก็วิ่งไปได้เรื่อยๆคือ สังขารเนี่ยมันไม่ไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่ละนะครับ นี้ก็ อยาก บอก ทุกๆคนว่า ทำเพื่อตัวเองครับขอให้ ตั้งใจ มีวินัยแล้วก็ มีความ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ ก็ขอให้มีสัจจะ ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ตั้งใจมันจริงๆนะครับ หลายคนก็ มีแซวคุณแหลมว่า ชอบทำอะไรแบบสุดๆก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราเป็นคนตั้งใจ และถ้าทำ อะไรที่ตั้งใจเนี่ยพอทำได้แล้วมันก็ ก็มีความสุขนะครับ ก็ดูไม่ยากเย็นเนาะ คุณแหลมก็วิ่งเลยสิบกิโลมาแล้ว ก็ดีใจนะครับ อ่ะถึงบ้านคุณนิดแล้วนะครับ นี่ครับ บ้านของเรา วิ่งถอยหลังด้วยโชว์ ถึงแล้วครับ ถึงสักทีหนึ่ง ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ